จักรพรรดิเสวียนจงแห่งราชวงศ์ชิง หรือจักรพรรดิเฉิงหวงตี้ ประสูติเมื่อวันที่ 16 กันยายน ค.ศ. ที่ 1782 เป็นพระโอรสลำดับที่ 2 ของจักรพรรดิเจียชิ่ง ที่ประสูติจากพระนางเซี่ยวซูรุ่ยฮองเฮา จากสกุลศรีถาล่า พระนามเดิมว่าไอ้ซินเจียหลัวเหมียนหนิง แปลว่าอาทิตย์อัสดง ต่อมาในภายหลัง เปลี่ยนเป็นหมินหนิง แปลว่าจักรวาล หรือท้องฟ้า ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ค.ศ. ที่ 1820 ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าเต้ากวง องค์ชายรองเหมียนหนิง เป็นพระนัดดาคนโปรดของจักรพรรดิเฉียนหลง ในปีเจียชิ่งที่ 1 เดือน 11 ตรงกับค.ศ. ที่ 1821 จักรพรรดิเฉียนหลงเลือกหญิงสาวจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ซึ่งเป็นเครือญาติเดียวกับกลุ่มอำนาจของเหอเซิน ให้เสกสมรสกับองค์ชายรองเหมียนหนิง ขณะนั้นองค์ชายรองเหมียนหนิง มีพระชนมพรรษา 14 พรรษา จักรพรรดิเจียชิ่งได้พร่ำสอนให้องค์ชายรองเหมียนหนิง ชิงชังกลุ่มสกุลหนิวฮู่ลู่ เนื่องจากพระองค์เองก็ต้องเสกสมรสกับสตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ที่มาจากกลุ่มอำนาจของเหอเซินองค์ชายรองเหมียนหนิง จึงทรงเกลียดชังสกุลหนิวฮู่ลู่ เช่นเดียวกับพระบิดา และพลอยชิงชังพระมเหสีจากสกุลหนิวฮู่ลู่ พระมารดาเลี้ยง รวมถึงพระชายาเอก ที่จักรพรรดิเฉียนหลงทรงเลือกมาให้เสกสมรสกับพระองค์ หลังการเสกสมรสผ่านไปหลายปี องค์ชายรองเหมียนหนิงก็ยังไม่มีทายาท และไม่มีทีท่าว่าจะสนใจสตรีคนใด ในปีเจียชิ่งที่ 8ตรงกับค.ศ. ที่ 1803 จักรพรรดิเจียชิ่ง จึงคัดเลือกสตรีจากสกุลถงเจีย ให้เสกสมรสเป็นพระชายารองขององค์ชายเหมียนหนิง ก่อนหน้านี้องค์ชายรองเหมียนหนิง เคยทูลขอสตรีชาวฮั่นมาเป็นพระชายารอง ถึงแม้องค์ชายรองเหมียนหนิง จะเป็นพระโอรสองค์โปรด แต่จักรพรรดิเจียชิ่งก็ไม่ทรงอนุญาต องค์ชายรองเหมียนหนิง จึงประชดด้วยการสั่งห้ามไม่ให้สตรีคนใดเข้าใกล้พระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระชายาเอก หรือพระชายารอง และจะไม่ยอมมีทายาท จนกว่าพระบิดาจะทรงอนุญาตให้เสกสมรสกับสตรีชาวฮั่น ในที่สุด จักรพรรดิเจียชิ่งก็ต้องทรงอนุญาตให้องค์ชายรองเหมียนหนิง รับสตรีชาวฮั่นมาเป็นพระอนุชายา แต่มีข้อแม้ว่าจะไม่มีการพระราชทานสมรสใดๆให้ และห้ามมีตำแหน่งสูงกว่าพระอนุชายา องค์ชายรองเหมียนหนิง รับสตรีชาวฮั่นสองคนจากสกุลเจ้า และสกุลซุ่นมาเป็นพระอนุชายา ทำให้พระชายาเอกจากสกุลหนิวฮู่ลู่ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา องค์ชายรองเหมียนหนิงไม่เคยใส่พระทัย และยังแสดงท่าทีเมินเฉยต่อพระชายาเรื่อยมา ในปีเจียชิ่งที่ 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1807 พระชายาเอกก็ทรงประชวรหนัก ในปีเดียวกัน องค์ชายรองเหมียนหนิง ทูลขอจักรพรรดิเจียชิ่ง เพื่อรับสตรีจากสกุลนาล่าเข้าวังมาเป็นพระอนุชายา ทำให้พระชายาเอกจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ยิ่งตรอมพระทัย และอาการประชวรทรุดหนัก เมื่อพระอนุชายาจากสกุลนาล่าทรงพระครรภ์ในปีเจียชิ่งที่ 13 เดือน 1 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1808 พระชายาเอกก็สิ้นพระชนม์ด้วยวัยเพียง 26 ปี หลังพระชายาเอกสิ้นพระชนม์ พระชายารองจากสกุลถงเจีย ก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระชายาเอก ในปีเจียชิ่งที่ 13 เดือน 4 พระอนุชายาจากสกุลนาล่า ประสูติท่านชายใหญ่อี้เว่ย หลังประสูติท่านชายใหญ่ จักรพรรดิเจียชิ่งจึงเลื่อนให้เป็นพระชายารองขององค์ชายเหมียนหนิง พระนางเซี่ยวเหอรุ่ยฮองเฮาจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ทรงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะฮองเฮาของจักรพรรดิเจียชิ่ง และพระมารดาเลี้ยงขององค์ชายรองเหมียนหนิงได้เป็นอย่างดี โดยไม่มีขาดตกบกพร่อง ถึงแม้ทั้งสองพ่อลูกจะชิงชังพระนาง แต่พระนางกลับไม่เคยทรงถือโทษโกรธเคือง ความดีของพระนางทำให้ในภายหลังทั้งสองพระองค์ต้องเปลี่ยนใจ กลับมาเข้าใจและยอมรับพระนาง ในปีเจียชิ่งที่ 18 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1813 พระชายารองสกุลถงเจีย ประสูติท่านหญิงใหญ่ ตวนหมิ่นกู้หลุนกงจู ท่านหญิงใหญ่ทรงเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิเจียชิ่ง และองค์ชายรองเหมียนหนิงเป็นอย่างมาก แต่ในปีเจียชิ่งที่ 24 เดือน 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1819 ท่านหญิงใหญ่ก็ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนษาเพียง 7 ปี ทรงโปรดให้ฝังพระศพไว้ที่สุสานชิงตงหลิง มณฑลเหอเป่ย ในปีเจียชิ่งที่ 25 เดือน 7 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1820 จักรพรรดิเจียชิ่งก็เสด็จสวรรคต องค์ชายรองเหมียนหนิง ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นจักรพรรดิเต้ากวง เนื่องจากเป็นโอรสของจักรพรรดิเจียชิ่ง ที่ประสูติจากพระชายาเอก จึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการสืบราชบัลลังก์ 1 เดือนถัดมาก็ทรงสถาปนาพระนางเซี่ยวเหอรุ่ยฮองเฮาจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระนางกงฉือฮองไทเฮาและย้ายไปประทับที่พระตำหนักโซ่คังกง พระนางกงฉือฮองไทเฮาแนะนำให้จักรพรรดิเต้ากวงสถาปนาย้อนหลังให้กับพระชายาเอกสกุลหนิวฮู่ลู่เพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์ทรงเล็งเห็นว่าสกุลหนิวฮู่ลู่มีอำนาจพอที่จะสนับสนุนจักรพรรดิเต้ากวงได้และให้อภิเษกสมรสกับสตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่เพื่อรักษาไว้ซึ่งฐานอำนาจ 2 เดือนถัดมาในปีเจียชิ่งที่ 25 เดือน 9 จึงสถาปนาย้อนหลังให้พระชายาเอกจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระนางเซี่ยวมู่เฉิงฮองเฮา หลังเสร็จสิ้นพิธีไว้อาลัยให้กับจักรพรรดิเจียชิ่งในปีเต้ากวงที่ 2 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1822 จักรพรรดิเต้ากวงก็แต่งตั้งพระชายาเอกจากสกุลถงเจียขึ้นเป็นฮองเฮา พระชายารองจากสกุลนาล่าเป็นพระชายาเหอผิน พระชายารองจากสกุลฟู่ฉาเป็นพระชายาเถียนผิน สตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่อีก2 คนเป็นพระชายาฉวนผินและพระสนมเสียงกุ้ยเหริน และสถาปนาย้อนหลังให้กับพระอนุชายาชาวฮั่นที่สิ้นพระชนไปแล้ว พระอนุชายาจากสกุลซุนเป็นพระสนมติ้งกุ้ยเหริน พระอนุชายาจากสกุลเจ้าเป็นพระสนมผิงกุ้ยเหริน จักรพรรดิเต้ากวงเมื่อขึ้นครองราชย์บ้านเมืองอยู่ในสภาวะย่ำแย่ประสบปัญหาการทุจริตฉ้อราษฎร์ของพวกขุนนางที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยจักรพรรดิเฉียนหลง และยังมีปัญหาเรื่องฝิ่นที่ระบาดหนัก ทำให้จีนเสียดุลการค้าให้กับชาติตะวันตก เงินในท้องพระคลังขาดแคลนพระองค์จึงทรงหาทางกำจัดขุนนางกังฉินขุนนางที่ไม่เอางานเอาการและมีนโยบายประหยัดงบประมาณแผ่นดินโดยให้เชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์รวมถึงขุนนางในราชสำนักร่วมกันประหยัดเพื่อลดค่าใช้จ่ายของราชสำนัก โดยมีพระองค์เป็นแบบอย่าง ค่าใช้จ่ายส่วนพระองค์จากเดิมได้รับจากท้องพระคลังปีละ 400,000 ตำลึงพระองค์โปรดให้ลดเหลือ 200,000 ตำลึงให้ลดเครื่องเสวยเหลือเพียงมื้อละ5 ชนิด งานเทศกาลที่เคยกินกันอย่างฟุ่มเฟือยก็ให้ลดลงเหลือเพียง5 ชนิด ฉลองพระองค์ก็ทรงสวมแต่ฉลองพระองค์ตัวเก่าๆค่าใช้จ่ายของราชสำนักฝ่ายใน ที่ปกติปีละกว่า1 ล้านตำลึงก็โปรดให้ลดลงเหลือเพียง 200,000 ตำลึง ในปีเต้ากวงที่ 3 เดือน 9 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1823 ฮองเฮาจากสกุลถงเจียเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นพระองค์ก็ไม่ได้แต่งตั้งสตรีคนใด ขึ้นมาเป็นฮองเฮาพระองค์ใหม่ ในปีเต้ากวงที่ 5 เดือน 4 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1825 พระมเหสีฉวนเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ได้รับเลื่อนขั้นเป็นหวงกุ้ยเฟย พระชายาเสียงผินจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระมเหสีเสียงเฟย จักรพรรดิเต้ากวงนั้นทรงชอบสตรีที่เป็นคนเงียบๆเรียบง่าย รักความสงบ ไม่วุ่นวาย ในปีเต้ากวงที่ 6 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1826 ทรงรับสตรีจากสกุลปัวเอ้อจี้จีเทอร์แห่งเผ่าเคอเอ้อชินมาเป็นพระสนมคนใหม่ ในปีเต้ากวงที่ 6 เดือน 10 พระสนมคนใหม่ก็ประสูติพระโอรส องค์ชายรองอี้กาง ตัวหลัวซุนจุนหวัง หลังประสูติพระโอรส จักรพรรดิเต้ากวงก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระชายาจิ้งผิน แต่องค์ชายรองอี้กาง สิ้นพระชนม์ไปด้วยพระชนษาเพียง 4 เดือน ในปีเต้ากวงที่ 7 เดือน 4 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1827 พระชายาจิ้งผินได้รับการเลื่อนขั้นเป็นพระมเหสีจิ้งเฟย มีความหมายว่าพระมเหสีผู้เงียบสงบ ในปีเต้ากวงที่ 9 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1829 พระมเหสีจิ้งเฟยประสูติพระโอรส องค์ชายสามอี้จี้ ตัวหลัวหุ้ยจุนหวัง เพียงแค่1 เดือน องค์ชายอี้จี้ก็สิ้นพระชน ในปีเต้ากวงที่ 11 เดือน 4 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1831 องค์ชายอี้เว่ย พระโอรสที่เหลืออีกเพียงพระองค์เดียว ก็สิ้นพระชนม์ไปอีกองค์ ในปีเต้ากวงที่ 11 เดือน 6 พระมเหสีฉวนกุ้ยเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ประสูติพระโอรสองค์ชายสี่อี้จู่ และในปีเดียวกัน พระมเหสีเสียงเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ก็ประสูติองค์ชายห้าอี้ฉง เหอซัวตุนชินหวัง ในปีเต้ากวงที่ 12 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1832 พระมเหสีจิ้งเฟย ประสูติพระโอรสองค์ชายหกอี้ซิน เหอซัวกงชินหวัง ในปลายปีเต้ากวงที่ 14 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1834 พระมเหสีฉวนกุ้ยเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นฮองเฮา ส่วนพระมเหสีจิ้งเฟย จากสกุลปัวเอ้อจี้จีเทอร์ ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นกุ้ยเฟย วังหลังสงบสุขเรื่อยมา จนกระทั่งในปีเต้ากวงที่ 20 เดือน 1 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1840 ฮองเฮาจากสกุลหนิวฮู่ลู่เสด็จสวรรคตกระทันหัน ในปีเต้ากวงที่ 21 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1841 จักรพรรดิเต้ากวงจึงสถาปนาพระมเหสีจิ้งกุ้ยเฟยจากสกุลปัวเอ้อจี้จีเทอร์ขึ้นเป็นหวงกุ้ยเฟยเพื่อทำหน้าที่ดูแลวังหลัง พิธีไว้อาลัยพระศพของฮองเฮายังไม่ทันเสร็จสิ้น ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับราชสำนักชิงมีสงครามกับอังกฤษ เหตุแห่งสงครามมาจากปัญหาเรื่องฝิ่น ก่อนเริ่มสงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งราชสำนักชิงได้ส่งสารไปถึงอังกฤษเพื่อเจรจาห้ามไม่ให้อังกฤษนำเข้าฝิ่นมาขายก่อนหน้านี้จักรพรรดิเต้ากวงมีนโยบายปราบปรามฝิ่นเนื่องจากชาวจีนจำนวนมากถูกมอมเมาด้วยฝิ่น ฝิ่นทำลายวิถีชีวิตของชาวบ้านจนถึงข้าราชสำนัก ทรงแต่งตั้งหลินเจ๋อสวีให้เป็นข้าหลวงใหญ่ผู้แทนพระองค์ไปจับกุมกวาดล้างผู้ลักลอบค้าฝิ่นมาลงโทษและขัดขวางเส้นทางการลำเลียงฝิ่น หลินเจ๋อสวีสั่งห้ามพ่อค้าต่างชาติบรรทุกฝิ่นเข้ามาในอาณาจักรจีนและสั่งปิดล้อมย่านการค้าของคนต่างชาติพ่อค้าต่างชาติที่มีฝิ่นในครอบครองต้องนำฝิ่นมาส่งมอบให้ทางการจีนฝิ่นที่ยึดได้ถูกนำไปทำลายทิ้งสร้างความพึงพอใจให้กับจักรพรรดิเต้ากวงเป็นอย่างมากแต่ผลจากการปราบปรามฝิ่นอย่างจริงจังของหลินเจ๋อสวีทำให้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะพ่อค้าอังกฤษที่มีผลประโยชน์จากการค้าฝิ่นไม่พอใจ สงครามฝิ่นครั้งที่หนึ่งจึงเริ่มตั้งแต่นั้นมา การทำลายฝิ่นของหลินเจ๋อสวีกลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้อังกฤษที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมถือโอกาสทำสงครามกับจีนกองทัพเรืออังกฤษปิดล้อมน่านน้ำของมณฑลกวางตุ้งและปิดล้อมเมืองกวางเจาด้วยเทคโนโลยีของอังกฤษที่ทันสมัยกว่าทำให้จีนต้องพ่ายแพ้ติดต่อกันหลายครั้งอังกฤษลุกเข้ามาถึงน่านน้ำบุกเข้าไปถึงเมืองหนานจิงจีนพ่ายแพ้อย่างยับเยินต้องส่งผู้แทนไปเจรจาสงบศึกที่เมืองหนานจิงอังกฤษขู่จะโจมตีเมืองหนานจิงทำให้จีนต้องยอมรับเงื่อนไขเจรจาสงบศึก ในปีเต้ากวงที่ 22 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1842 สนธิสัญญาหนานจิงถูกลงนามร่วมกันระหว่างตัวแทนทั้งสองฝ่ายบนเรือรบของอังกฤษ นอกจากที่จีนจะต้องยกฮ่องกงให้อังกฤษแล้วยังต้องเปิดท่าเรือพาณิชย์ 5 แห่งคือกวางเจาเซี่ยเหมินฝูโจวหนิงปัวและเซี่ยงไฮ้รวมทั้งชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามจำนวน 21 ล้านหยวนเมื่อกำหนดภาษีสินค้าผ่านด่านก็ต้องปรึกษาร่วมกันกับอังกฤษ และยกเลิกระบบผูกขาดการค้าโดยทางการจีนพ่อค้าอังกฤษสามารถทำการค้ากับพ่อค้าจีนได้อย่างเสรี ถือเป็นครั้งแรกที่จีนต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับชาติตะวันตกและหมดทางสู้กับลัทธิล่าอาณานิคม ขณะที่ราชสำนักชิงต้องเผชิญกับศึกภายนอกวังหลังจักรพรรดิเต้ากวงก็มีปัญหาศึกภายในเช่นกัน เมื่อจักรพรรดิเต้ากวงรับเอานางกำนัลที่เป็นชาวฮั่นมาแต่งตั้งเป็นพระสนมทั้งๆที่จักรพรรดิเจียชิ่งเคยออกกฎห้ามชาวแมนจูแต่งงานกับชาวฮั่นแต่พระองค์กลับฝ่าฝืนซะเองจนทำให้เชื้อพระวงศ์แมนจูต่างพากันดูถูกเหยียดหยามจักรพรรดิเต้ากวงทรงกริ้วมากเพราะไหนจะแพ้สงครามฝิ่นไหนจะถูกดูแคลนจากเหล่าเชื้อพระวงศ์จึงทรงประกาศลดขั้นพระมเหสีลงไปเป็นพระสนมปลดนางกำนัลและขันทีออกจากวังให้เหลือน้อยลงเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในวัง ในสมัยของจักรพรรดิเต้ากวงการปลดหรือลดขั้นพระมเหสีลงไปเป็นพระสนมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งหรือแม้แต่กลับมาแต่งตั้งใหม่ก็เคยมีพระมเหสีบางคนก็ถูกปลดแล้วปลดเลยเช่นพระมเหสีเอกถงกุ้ยเฟยจากสกุลสู้หมู่ลู่ที่ถูกปลดจากกุ้ยเฟยลงไปเป็นกุ้ยเหรินพระสนมถงกุ้ยเหรินเข้ามาถวายตัวในปีเต้ากวงที่10ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1830 ด้วยวัยเพียง 15 ปีแรกเข้าวังมาในตำแหน่งพระสนมชั้นกุ้ยเหรินจักรพรรดิเต้ากวงพระราชทานนามให้ว่าถงแปลว่าสีแดงพระสนมถงกุ้ยเหรินถือว่าเป็นพระสนมคนโปรดของจักรพรรดิเต้ากวงเนื่องจากได้รับการเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็วในปีเต้ากวงที่ 12 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1832 ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นถงผินในปีเต้ากวงที่ 14 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1834 ได้รับเลื่อนขั้นเป็นถงเฟยในปีเต้ากวงที่ 16 เดือน 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1836 เลื่อนเป็นถงกุ้ยเฟยขณะเป็นถงกุ้ยเฟยพระสนมมีอายุเพียง 20 ปีในปีเต้ากวงที่ 20 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1840 พระสนมประสูติองค์หญิง 7 ในปีเต้ากวงที่ 21 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1841 ประสูติองค์หญิง 8 โซสีเหอซัวกงจูในปีเต้ากวงที่ 24 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1844 ประสูติองค์หญิง 10 แต่หลังประสูติองค์หญิง 10 โชคชะตาของพระมเหสีถงกุ้ยเฟยก็กลับพลิกผันเมื่อจักรพรรดิเต้ากวงลดขั้นจากกุ้ยเฟยลงไปเป็นกุ้ยเหรินเหมือนตอนที่เข้าวังมาใหม่ๆความผิดที่ทำให้ถูกลดขั้นเนื่องจากพระสนมนำของที่ได้รับพระราชทานไปมอบให้หลี่เต๋อสี่ขันทีในตำหนักของตัวเองซึ่งตามกฎมนเทียนบานแล้วของพระราชทานห้ามนำไปยกให้ใคร ความโปรดปรานที่พระสนมเคยได้รับนั้นถือว่าไม่น้อย เมื่อครั้งยังโปรดปรานพระสนม ในฤดูใบไม้ร่วง จักรพรรดิเต้ากวง เคยให้ช่างเขียนรูปเหมือนพระสนม ร่วมกับพระองค์และฮองเฮา ตลอดจนโอรสธิดา หลังถูกปลด ในปีเต้ากวงที่ 24 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1844 องค์หญิง 7 ก็สิ้นพระชนม์ขณะพระชนษา 5 ปี และในปีถัดมา ปีเต้ากวงที่ 25 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1845 องค์หญิง 10 ก็สิ้นพระชนม์ไปอีกองค์ พระสนมอยู่ในตำแหน่งกุ้ยเหริน จนกระทั่งสิ้นรัชสมัยของจักรพรรดิเต้ากวง พระสนมมู่ตาอิ่ง จากสกุลเฮ่อเสอหลี่ เป็นอีกคนที่จักรพรรดิเต้ากวงสั่งลดขั้น พระสนมมู่ตาอิ่ง ได้รับคัดเลือกเป็นนางในตำแหน่งกุ้ยเหริน ได้รับพระราชทานนามว่ามู่ แปลว่าสุขสงบ หลังจากที่พระสนมเข้าถวายตัวในวัง ก็กลายเป็นสตรีที่ถูกลืม นางในที่เข้ามาถวายตัวพร้อมพระสนม ต่างก็เลื่อนขั้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่า สูงสุดคือได้เลื่อนขั้นเป็นถึงฮองเฮา รองลงมาก็เป็นพระมเหสีชั้นเฟย ต่ำสุดก็เป็นพระชายาชั้นผิน แต่ตัวพระสนมเองกลับเป็นเพียงพระสนมชั้นกุ้ยเหรินอยู่เหมือนเดิม จนกระทั่งในปีเต้ากวงที่ 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1830 พระสนมมู่กุ้ยเหรินก็ได้รับเลื่อนขั้นเป็นพระชายาชั้นผิน กว่าจะได้เลื่อนขั้นจากกุ้ยเหรินเป็นผิน พระสนมต้องใช้เวลาถึง 10 ปี แต่แล้วโชคชะตาก็ไม่เข้าข้าง เมื่อในปีเต้ากวงที่ 11 เดือน 9 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1831 จักรพรรดิเต้ากวงทรงลดตำแหน่งจากพระชายาชั้นผิน ไปเป็นพระสนมชั้นกุ้ยเหรินเหมือนเดิม อีก2 เดือนถัดมา พระสนมก็ถูกลดตำแหน่งไปเป็นตาอิ่ง เป็นตำแหน่งพระสนมชั้นล่างสุด เมื่อถูกลดตำแหน่ง สิ่งของมีค่า เครื่องประดับต่างๆที่เคยได้รับพระราชทาน ก็ต้องถูกยึดคืน ในปีเต้ากวงที่ 15 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1835 พระสนมมู่ตาอิ่งก็เสียชีวิต ในจำนวนนางในที่ได้รับการบันทึกชื่อ มีนางในที่ถูกถอดยศถึง 13 คน จักรพรรดิเต้ากวง ทรงมีพระวรกายที่ซูบผอม เสวยอาหารได้น้อยลง เนื่องจากต้องลดค่าใช้จ่ายในวัง ในปีเต้ากวงที่ 30 เดือน 1 จักรพรรดิเต้ากวงก็เสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษา 68 พรรษา พระศพฝังอยู่ในสุสานชิงมู่หลิง มณฑลเหอเป่ย โดยมีพระจักรพรรดินี พระมเหสี พระชายา และพระสนม ที่ได้รับการบันทึกชื่อไว้รวม 20 คน